สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยข่าวยามเช้าของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมบลูสกายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2557 อัญชะลี ไพรีรักษ์ค่ะ
สันติสุข มะโรงศรีครับเช้านี้แจ้งก่อนนะครับว่าเจ๊ไม่ค่อยสบายนะครับ
ค่ะ
<laughs> นั่งตัวงอเลยฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเห็นอ่านข่าวไปแล้วมีอาการ
อย่าเปรี้ยวกับฉันนะ อย่าเปรี้ยว ฉันไม่มีแรง จะต่อสู้
โอ้เป็นอะไรมากไหมเจเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย
ปวดท้อง กระต่ายนะ อย่าได้น้ำเหงาตากระต่ายบิน
อันนี้ไม่ได้โฆษณานะโอ้
ปวดท้องมีอย่างเดียวที่มีในชีวิตอยู่มียาอย่างเดียวขวดเดียวเนี่ยตื่นมาปวดท้อง
มีหมอไหมเนี่ยแถวเนี้ย ครับ
มาปวดท้องตรงเนี้ย ท้อหรืออะไรสักอย่างปวดมากปวดมาก
ผมก็ไม่ได้เรียนหมอมาซะด้วยสิ
อยู่ดีก็ปวดปวดตั้งแต่ตี 5แล้วนี่ปวดไม่เลิกเลยเอาละเราก็มาดูหน้าหนึ่งก่อนละกัน
ครับ ครับ
ว่าราชการไป
อ่ะ ไปดูไทยรัฐก่อนเลยนะครับ <laughs> เสียชีวิตไปแล้ว1รายนะฮะไปดูไทยรัฐก่อนนะครับไทยรัฐพาดหัวใหญ่เช้านี้เอาประเด็นการเมืองเป็นหลักเลยนะครับมีทั้งภาพบนหน้าหนึ่งการชุมนุมของเสื้อแดงที่ถนนอักษะ ภาพบนหน้าหนึ่งมีการชุมนุมของมวลมหาประชาชนที่ถนนราชดำเนิน แล้วก็มีท่าทีการเคลื่อนไหวล่าสุดวันนี้นะครับสรส.ยึดพื้นที่พาดหัวหน้าหนึ่งของไทยรัฐ รัฐวิสาหกิจหยุดงานสรส.นัด 22 พฤษภาคมร่วมกดดันรัฐ แจงไม่มีตัดน้ำตัดไฟ เทือกขู่นำมวลชนยึดจุดยุทธศาสตร์ ตู่เด็ดพี่เย้ยกลับ สุดท้าย 11 ครั้งแล้วคือเย้ยกลับวะเนี่ยประกาศสุดท้าย 11 ครั้งแล้วแล้วไม่สุดท้ายสักทีนี่คือการเย้ยของทางเสื้อแดงที่พยายามที่จะบั่นทอนกำลังใจของมวลมหาประชาชน ในขณะเดียวกันบนหน้าหนึ่งพาดหัวใหญ่นะครับบนไทยรัฐก็มีท่าทีของสว ก็ทำงานคู่ขนานไปนะครับสวก็ทำหน้าที่ของเขาวันชัยชี้7วันรู้ผลนายกเฉพาะกิจ ขอรัฐบาลออกเปิดทางวุฒิ นิวัฒน์ธำรงพบสุรชัยวันนี้นะครับ รักษาการรองนายกรัฐมนตรีมีข่าวว่าจะพบปะกับรองประธานวุฒิสภาวันนี้ตอนแรกว่าจะไปพบที่เชียงใหม่แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าจะพบที่กรุงเทพนี่แหละแต่สถานที่ปิดเป็นความลับ นอกจากนี้บนหน้าหนึ่งนะครับก็จะมีภาพข่าวอาชญากรรมที่อยู่บนไทยรัฐแล้วก็มีข่าวผบ.ตร.อดุลแสงสิงแก้ว ขึ้นเครื่องบินไปดูนักเรียนในร้อยตำรวจโดดร่ม หลังจากที่ก่อนหน้านี้คงจำกันได้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต2ศพนะครับนี่ก็คือคราวนี้ผบ.ตร.ไปดูเองเลยเพื่อขวัญเพื่อกำลังใจ นี่คือไทยรัฐนะครับไปดูยักษ์ใหญ่อีกรายหนึ่งเดลินิวครับเดลินิวเช้านี้ประเด็นการเมืองอยู่บนหน้าหนึ่ง แต่เป็นพาดหัวที่เน้นไปที่ตัวเลขาธิการกปปส.โดยตรง เทือกกลางแผน3ขั้น เร่งปิดเกม ปลุกม็อบเดินขบวนมท.1สั่งด่วนห้ามข้าราชการร่วมกปปส.สรส.ไม่สนหยุดงานทั่วประเทศสรส.คือสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจนะครับนัดหยุดงานทั่วประเทศนี่คือหนึ่งในบทบาทและท่าทีการเคลื่อนไหวในนัดสุดท้ายนะครับ เพื่อไทยบอยคอตสุรชัยไร้ความสง่างามให้หาปิ๊บคุมหัว ถ้าพูดกันเรื่องความสง่างามเนี่ยก็ลองนึกดูแล้วกันว่า ภาคส่วนไหนที่ไร้ความสง่างามที่สุดในวันนี้ ทำผิดรัฐธรรมนูญก็แล้วถึงขั้นออกกฎหมายล้างผิดให้คนโกงคนฆ่าคนเผาทำผิดรัฐธรรมนูญร้ายแรงหลายเรื่องหลายมาตราสารพัด แต่ก็ยังไม่สนใจแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยก็ลองคิดดูนะครับส่วนภาพบนหน้าหนึ่งของเดลินิวบนสุดเป็นภาพแกนนำเสื้อแดงบนเวทีอักษะนายณัฐวุฒิใสเกลือ เป็นข่าวหน้าหนึ่งเป็นภาพหน้าหนึ่งก็เพราะว่าหอบเอาเงินสด5ล้านบาท อ้างว่าเป็นเงินที่ใช้ในการตั้งเป็นค่าหัวของนายสุเทพเทือกสุบรรณ4ล้าน แล้วก็แกนนำคนอื่นๆอีกรายละ 300,000 บาทถ้าหากมีการชี้เบาะแสให้จับกุมได้ พูดง่ายๆเป็นเหมือนรางวัลนำจับนะครับแต่ประกาศเลยนี่คือการประกาศตั้งค่าหัวนี่แหละครับนี่คือพฤติกรรมของเสื้อแดงนะครับ นอกจากนี้ ไปดูที่หนังสือพิมพ์ชาวบ้านต่อเลยครับข่าวสดครับ ข่าวสดเช้านี้พาดหัวใหญ่ เทือกโหมกระแสขู่ปิดล้อมโรงผลิตไฟฟ้า นี่ข่าวสดบอกนะครับปูดแผนบนเวทีลั่น 26 พฤษภาจบจริง ตู่ดักคอพูดปูทางให้ทหารออกมา แดงตั้งนำจับ 5 ล้านสุเทพแกนนำ นี่คือท่าทีปฏิกิริยาของเสื้อแดงนะครับคือตอนนี้เสื้อแดงเล่นบท ดูว่ากปปส.ประกาศทำอะไร แล้วเดี๋ยวเสื้อแดงก็จะประกาศ หลังจากกปปส.ประกาศ มีอยู่อย่างเดียวที่ทำก็คือดิสเครดิตทำลายกำลังใจของมวลมหาประชาชนนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการการเปลี่ยนแปลงในบ้านนี้เมืองนี้ต้องการให้มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มโดยเร็วที่สุด ต้องมองเห็นว่าสิ่งที่เสื้อแดงทำคือ บั่นทอนกำลังใจจะยอมให้เขาบั่นทอนกำลังใจตัวเองหรือไม่ อันนี้คิดได้ง่ายๆนะครับประเด็นหนึ่งที่อยู่บนข่าวสดเป็นเรื่องของ Miss Universe นะครับน้องฝ้าย Miss Universe นัดชี้แจงเจอแฉโพสต์เก่าไม่เหมาะสมทั้งใช้คำหยาบด่าไล่เสื้อแดง กองประกวดเต้นเคลียร์วันนี้ นี่ก็คือน้องฝ้ายนะครับ Miss Universe Thailand ล่าสุด ชี้แจงที่ช่อง 3 เพราะว่ากองประกวดเตรียมนำเข้าไปชี้แจงที่ช่อง 3 นะครับสืบเนื่องมาจากเธอไปโพสต์ข้อความใน Facebook ข้อความนั้นลงวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 56 แล้วก็มีการอ้างถึงคลิปหมิ่นสถาบันของเสื้อแดง แต่ตัวน้องฝ้ายเนี่ยด่า โพสต์ด่าไอ้พวกที่หมิ่นสถาบัน ใช้คำในลักษณะเช่นว่า ไอ้พวกเสื้อแดงมึงออกไปเลยนะโมโหเลวมากๆๆๆอะไรประมาณนี้นะครับคือไม่พอใจกับพฤติกรรมของแกนนำเสื้อแดงที่ดูหมิ่นจาบจ้วงสถาบัน จึงแสดงความเห็นใน Facebook ส่วนตัว ว่าเนี่ย เลวมากๆนี่คือมีอยู่เท่านี้แต่เรื่องนี้ก็กลายเป็นดราม่า กลายเป็นเอามาบอกว่านี่ไงพฤติกรรมแบบนี้หรือสมควรเป็น Miss Universe ไหมเป็นการใช้คำหยาบเป็นการด่า แกนนำผู้ชุมนุมอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่เป็นข่าวนะครับจะได้รู้ไว้ นอกจากนี้ก็มีการอ้างอีกคลิปหนึ่งคลิปดร.เสรีมัดประธานสุรชัย อ้างเป็นพวกกันเพื่อไทยไล่ลาออก นี่คือข่าวสดหยิบขึ้นมาเล่นคลิปที่ดร.เสรีไปพูดที่สหรัฐอเมริกา เพียงแค่ประเด็นหนึ่งในคำพูดนั้นก็หยิบขึ้นมาอ้างว่าเป็นหลักฐานเด็ดมัดเลยว่า สุรชัยเลิศบุญเลี้ยงชัย ไม่เป็นกลางเป็นพวกเดียวกันกับกปปส.นี่อ้างเลยนะครับไม่มีคลิปเขาก็อ้างอยู่แล้วแล้วก็พยายามจะไปเอาคลิปนั้นมาอ้างว่าเป็นหลักฐานเด็ดนี่คือพฤติกรรมของเสื้อแดงมีเท่านี้ครับมาดูที่คมชัดลึกบ้าง หนังสือพิมพ์ข่าวชาวบ้านอีกหนึ่งฉบับนะครับ ภาพใหญ่ของคมชัดลึกวันนี้ให้ความสนใจกับนี่ เสริมแนวป้องกัน กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ขนทรายมาเทกองเพื่อบรรจุกระสอบเป็นแนวป้องกันพื้นที่การชุมนุมเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน นี่นะครับ เป็นกองดิน พูนเลยนะครับเอามาทำไมเพื่อที่จะเอามากรอกใส่ถุง กระสอบแล้วก็ตั้งเป็นแนวบังเกอร์เพื่อป้องกันคนร้ายที่มารอบโจมตี คนร้ายใช้อาวุธสงครามรอบโจมตีอยู่เนืองๆโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถดูแลความปลอดภัยได้ ผู้ชุมนุมจึงต้องดูแลป้องกันภัยกันเองนี่แหละครับและวันนี้ถึงวันนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังไม่มีเวทีการปราศัยนะครับแต่ก็มีพี่น้องประชาชนไปนั่งติดตามรับฟังการปราศัยผ่านจอโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีร้านค้าอยู่จำนวนมากเลยสองข้างทางเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการเฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน หยุดงานทั่วประเทศมติสหภาพรัฐวิสาหกิจนัด 22 พฤษภาคมกดดันยึดคืนอำนาจ สุเทพกลางปฏิทินล่ารัฐมนตรีลุยล้อมโรงไฟฟ้ากสท.อดีตปลัดจี้บิ๊กตู่เมินรัฐนี่อดีตปลัดจี้บิ๊กตู่เมินรัฐ นี่นะครับนี่คือแผนปฏิบัติการ ทวงคืนอำนาจอธิปไตย วุฒิสภา ดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ที่เขาคิดว่าตัวเองจะต้องทำ มวลมหาประชาชนไม่รอ เดินหน้าต่อตามคำมั่นที่ประกาศไว้ ทวงคืนอำนาจอธิปไตย แต่สุดท้ายแล้วกระบวนการทั้งหมดนี้ จะได้มาซึ่งรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม รัฐบาลที่สามารถที่จะแก้ปัญหาความทุกข์ร้อนของประชาชนได้ รัฐบาลที่ไม่ใช่ขี้ข้าของนักโทษหลบหนีคดีเมื่อไหร่ต้องคอยดูกัน และถ้าดูอย่างเดียวคอยอย่างเดียวสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็คงไม่เกิดขึ้นจริงใครที่ต้องการเห็นถึงวันนี้ต้องลงมือทำแล้วล่ะครับ นี่แหละครับนอกจากนี้ประเด็นข่าวหน้าหนึ่งของคมชัดลึกก็เต็มไปด้วยวันนี้เต็มไปด้วยข่าวอาชญากรรมนะครับ ข่าวอาชญากรรมมีภาพงานประเพณีซึ่งก็กลายมาเป็นเรื่องอื้อฉาวทุกปีทุกปีก็คือบุญบั้งไฟในภาคอีสานนะครับ ที่เป็นอื้อฉาวก็มีตั้งแต่เป็นการพนันมีตั้งแต่บั้งไฟระเบิดและมีคนเสียชีวิตนี่ก็เหมือนกันบั้งไฟแสนระเบิดติดต่อกัน3ลูกแต่ไม่มีคนตายนี่แหละครับก็เป็นเหตุบุญประเพณีที่กลายมาเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็กลายมาเป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิด อันตรายมากมายนะครับนี่คือประเด็นข่าวชาวบ้านนะครับ มาดูที่การเมืองต่อเนื่องเลย การเมืองเช้านี้นะครับเริ่มต้นที่ไทยโพสต์ ไทยโพสต์พาดหัวใหญ่ ลุยทวงอธิปไตย กำนันเปิดแผนรัฐาธิปัตย์ไล่ล่าใบลาออกชุมนุมใหญ่3วัน นี่แหละครับนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ ในการปฏิบัติการทวงคืนอำนาจอธิปไตย เริ่มจากไปกดดันเรียกร้องกดดัน ให้รัฐมนตรีรักษาการที่ยังคงดื้อด้านอยู่เนี่ยลาออก อย่าอ้างว่าลาออกไม่ได้นะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยชี้ขาดไปแล้ว ศาลพูดชัด ต่อให้เป็นรักษาการต่อให้เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็ออกได้ ตาม รัฐธรรมนูญที่บอกไว้ไม่ว่าจะตายไม่ว่าจะลาออกหรือกระทำการอันต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเหมือนที่ยิ่งลักษณ์ต้องออกไง กระทำการต้องห้ามก็ออกได้ลาออกก็ออกได้นี่แหละครับอย่าอ้างว่าลาออกไม่ได้ ลุยทวงอำนาจอธิปไตยนี่แหละครับส่วนวุฒิสภาเขาทำยังไง กลางสัปดาห์รู้ผล นายกเฉพาะกิจ ถกนัดสำคัญสุรชัยกับนิวัฒน์ธรรมรงค์ confirm จับเข่าคุยจันนี้ไม่เบี้ยว นี่คือท่าทีของรองประธานวุฒิสภาและคณะวุฒิสมาชิกยังเดินหน้านะครับ เพราะสิ่งที่ตกผลึกแล้วคือ 1. ประเทศต้องมีการปฏิรูป 2. จำเป็นต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มโดยเร็วที่สุด และ 3. ประธานวุฒิสภาเนี่ยมีอำนาจในการทำให้มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม 3 อย่างเขาตกผลึกแล้วขณะนี้กำลังเดินหน้าต่อ จะทำให้มีนายกเฉพาะการที่มีอำนาจเต็มเข้ามาแก้ปัญหาบ้านเมือง ได้อย่างไรและเมื่อไหร่กลางสัปดาห์นี้รู้ผลนี่แหละครับพาดหัวหน้าหนึ่งของไทยโพสต์ นอกจากนี้ไทยโพสต์ยังมีประเด็นใหญ่ ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจอยู่บนซ้ายครับคลังหลับตา กู้เงินโปะข้าวทั้งที่ผิดรัฐธรรมนูญ นี่เรื่องใหญ่นะครับ โกงจนไม่มีเงินกลับมาหมุนจ่ายเป็นค่าข้าวให้ชาวนา แล้วถึงวันนี้ หลับหูหลับตากู้เงินทั้งที่ผิดรัฐธรรมนูญนี่ผิดซ้ำแล้วผิดซ้ำซากซ้ำซ้อนนะครับ โหวงเหวงยุรัฐบาลชิงทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกา ก็คือเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้ง ขณะนี้มีปัญหาอยู่ว่ารองนายกนายนิวัฒน์ธำรง มีอำนาจรักษาการพระราชกฤษฎีกายุบสภามีอำนาจทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่หรือไม่ เพราะมันเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี แต่นิวัฒน์ธำรงเป็นรองนายกเท่านั้นนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับถ้าไม่มีอำนาจปุ๊บจบเลยเลือกตั้งอะไรไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับต้องเร่งให้มีรัฐบาลทันทีเลย นี่สำคัญนะครับเหวงจึงยุให้รัฐบาลชิงทูลเกล้าเลยถ้ากล้าก็ลองดูนะครับล็อบบี้ทหารเป่าคดีเต้นโชว์ค่าหัวกปปส.สิทธิชัยโบยอาวุธสงครามซุกรถที่โรงแรมเมียไม่ใช่ของตัวเองอ้างชายแปลกหน้าจะนำเข้าห้องพักพอเห็นตำรวจเลยโยนใส่รถแล้วเพ่นหนีนี่แก้ตัวเอาดื้อๆเลยนะครับสืบเนื่องมาจากการไปตรวจ พบ อาวุธสงคราม อยู่ในซีกของฝ่าย รัฐมนตรี รัฐบาลชุดนี้แหละ นี่พูดกันตรงๆเลยนะครับทหารเข้าไปตรวจพบปรากฏว่าลือกันสะพัดว่าเนี่ย ทั้งตำรวจใหญ่ทั้งรัฐมนตรีใหญ่ พยายามที่จะมาล็อบบี้ทหารอย่าจับเลยอย่าจับนะต้องปล่อยนะอาวุธสงครามล็อตนี้ ทหารเขาไม่ยอมสิครับเพราะเป็นอาวุธสงครามแล้วขณะนี้ก็มีการใช้อาวุธสงครามก่อเหตุกับประชาชนกลางกรุงเทพมหานครหลายกรณีแล้วตำรวจไม่จับเลย เพราะฉะนั้นทหารเขาจึงไม่ปล่อย จึงได้มีการพยายามต่อสายล็อบบี้ถึงระดับผู้นำของทหารเลยแต่เขาก็ไม่ยอมจึงกลายเป็นข่าวออกมาจับอาวุธสงคราม นี่ต้องชื่นชมทหารนะครับแล้วก็อย่ายอม การที่ท่าน ไม่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองได้ จะถือว่าเป็นการบกพร่องต่อหน้าที่ ประชาชนเหล่านี้ที่เขามากินมานอนอยู่กลางถนนวันนี้ ประชาชนทุกคนคือคนจ่ายเงินเดือนให้กับทหารให้กับตำรวจ ถ้าท่านยอมให้โจรมาฆ่าพวกเขา ท่านคือคนที่เนรคุณต่อประชาชน เนรคุณต่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นทหารที่ดีตำรวจที่ดีประชาชนให้กำลังใจและสนับสนุนการทำงานนะครับ สุดท้ายครับมาดูเศรษฐกิจ2ฉบับ เริ่มต้นที่ Post Today Post Today พาดหัวใหญ่ยังต่อเนื่องนะครับ เป็นประเด็นข่าวการเมือง เรื่องเดียวเลยวันนี้ บนหน้าหนึ่งของ Post Today สวชิงตั้งนายก สุรชัยใช้อำนาจประธานวุฒิสภานำชื่อทูลเกล้า สุเทพงัดไม้ตายคุมไฟฟ้าโทรศัพท์นี่แหละครับ ในขณะเดียวกันมีปฏิทิน รุกคาดปิดเกม นี่คือภาษาข่าวของ Post Today มองปฏิบัติการของกปปส.ในสัปดาห์สุดท้าย ก่อนจะถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งเป็นเส้นตาย นี่คือการรุกคาดปิดเกม ทำอะไรบ้าง นี่แหละครับเริ่มตั้งแต่ 19 พฤษภา ประกาศเดินหน้ากดดันถึงตัวรัฐมนตรีเพื่อให้ลาออก 22 พฤษภาเรียกหัวหน้าส่วนราชการรายงานตัว สหภาพแรงงานนัดหยุดงาน 23 พฤษภารุกคาดครั้งสุดท้าย 26 พฤษภาวันปิดฉากรู้ผลแพ้ชนะ 27 พฤษภาถ้าแพ้สุเทพมอบตัวสลายการชุมนุมนี่แหละครับปฏิทินรุกคาดปิดเกมของมวลมหาประชาชน ลุงกำนันของมวลมหาประชาชนคุณสุเทพเทือกสุบรรณพูดชัดนะครับ ได้ทำทุกอย่าง ที่ทำได้แล้ว และนี่คือการต่อสู้ เส้นตายสุดท้าย คำถามคือประชาชนที่ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงในบ้านนี้เมืองนี้ ประชาชนที่ เห็นว่านักการเมืองในประเทศนี้ควรพอได้แล้ว หยุดได้แล้ว ปล่อยให้ประเทศได้เดินต่อไปเถิด ประชาชนที่ต้องการเห็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ปลดหนี้แก้ปัญหาหนี้เงินค่าข้าวที่ติดหนี้ชาวนาอยู่ ประชาชนเหล่านั้น ได้ทำถึงที่สุดที่ตัวเองทำได้แล้วหรือยัง สำคัญนะครับได้ทำแล้วหรือยัง ทำให้ถึงที่สุดจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง ถ้าคิดว่ายังทำได้และ คิดว่า อยากที่จะมีส่วนในการกำหนดชะตากรรมของบ้านเมืองด้วยมือตัวเอง โอกาสสุดท้ายรอท่านอยู่นี่คือปฏิทินการรุกฆาตปิดเกมของมวลมหาประชาชนนะครับนอกจากนี้บนหน้าหนึ่งของ Post Today ก็มีประเด็นข่าวการเมืองครับประเด็นข่าวเศรษฐกิจนะครับคลังตั้งทีมกู้วิกฤตเศรษฐกิจดันงบลงทุน9 แสนล้านประชุมครั้งแรกล่ม หนีม็อบกปปส.ไล่รัฐมนตรีช่วยคลัง นี่แหละครับคือพยายามจะมาอ้างว่าประชุมล่มแก้ปัญหาไม่ได้เพราะม็อบนี่คือข้ออ้างของฝ่ายรัฐบาลแต่แท้ที่จริงแล้วความเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยมีอำนาจจำกัด จะไปริเริ่มทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาตรการทางการคลังใหม่ๆทำไม่ได้เลย จะไปกู้เงินเพื่อมาพยุงกำลังซื้อในทางเศรษฐกิจอัดฉีดเข้าไปก็ทำไม่ได้เลยนี่รัฐธรรมนูญห้ามเอาไว้เลยนะครับแล้วยิ่งกว่านั้น นโยบายประชานิยมของรัฐบาลชุดนี้แหละ ที่ซ้ำเติมปัญหา ไม่ว่าจะเป็นจำนำข้าวที่โกงกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงที่กรรมกรผู้ใช้แรงงานได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นแต่ ค่าครองชีพมันโตสูงกว่าอีก ทำให้รายได้ที่แท้จริงต่ำกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำเพราะสามารถเอาเงินรายได้นั้นไปจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้น้อยลง รายได้ที่แท้จริงมันลดลง กำลังซื้อของผู้คนในประเทศนี้จึงต่ำลง ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเสียหายไปหมดไม่ต้องพูดถึงรถคันแรกไม่ต้องพูดถึงนโยบายประชานิยมที่เอาหน้าเฉพาะหน้า ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำสารพัดเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลรักษาการชุดนี้จึงมีส่วนกระชากเศรษฐกิจให้ลงเหว และที่มันแก้ไม่ได้ก็เพราะรัฐบาลชุดนี้ต้องการรักษาหน้าของตัวเองเอาไว้ ไม่ยอมที่จะไปสะสางนโยบายที่ผิดพลาด กลัวเสียหน้า นี่ยิ่งเป็นเหตุผลที่ต้องเปลี่ยน ให้คนที่มีอำนาจอยู่ในวันนี้มีอำนาจต่อไปไม่ได้ เพราะเขาไม่มีวันที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง อันนี้สำคัญนะครับคือนอกจากสร้างปัญหาแล้วยังไม่มีวันยอมรับผิดเพราะกลัวเสียหน้ากลัวเสียคะแนนนิยมทางการเมือง และกลัวว่า อุจจาระที่นั่งทับไว้เนี่ยมันจะโผล่ออกมาประจาน มีการทุจริตก่อความเสียหายในนโยบายต่างๆ ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงนโยบาย สิ่งที่ทำไว้ผิดพลาดเสียหายมันก็จะโผล่ออกมา นี่คือเหตุผลที่นักการเมืองกลุ่มนี้นั่งทับเก้าอี้เอาไว้ทั้งที่เศรษฐกิจกำลังจะลงเหวไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของบ้านเมือง ประชาชนจะยอมได้หรือไม่คำตอบอยู่ที่ทุกท่านนะครับ มาดูที่กรุงเทพธุรกิจสุดท้ายนะครับกรุงเทพธุรกิจเช้านี้พาดหัวใหญ่เรื่องการเมือง บนสุดเลยครับจารุพงษ์ห้ามข้าราชการรายงานตัวกปปส.จารุพงษ์คือรักษาการรัฐมนตรี มหาดไทยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ ห้ามข้าราชการรายงานตัวกปปส.ตามขั้นตอนกำหนดการแนวทางการต่อสู้ของกปปส.จะได้มีการนัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการในวันที่ 22 พฤษภาคม จารุพงษ์ออกมาเลยห้ามข้าราชการรายงานตัว ข้าราชการมีสิทธิในการแสดงออกทางการเมืองได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ถ้าข้าราชการจะแสดงตัวแสดงตนแสดงออกอย่างไรย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะเมื่อการชุมนุมของกปปส.นั้น ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าเป็นการเคลื่อนไหวเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นก็ย่อมได้รับการคุ้มครองตามไปด้วยสำหรับคนที่เข้ามาเข้าร่วมต่างๆนานา ตราบใดที่ไม่ไปทำผิดกฎหมายอาญาอื่นๆนะครับนี่พูดกันตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นข้าราชการท่านมีสิทธิ ท่านได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ประชาชนออกมาตากแดดตากฝนต่อสู้เพื่อใคร เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองเขาสู้เพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องเสื้อแดงด้วยเพื่อพี่น้องคนไทยทุกภาคทุกส่วนเพื่อพี่น้องข้าราชการด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่ข้าราชการต้องตัดสินใจด้วยความกล้าหาญ เอาผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ประชาชนเขาเสี่ยงแล้วประชาชนเขาออกมาแล้วข้าราชการจะออกมาได้หรือยังนี่แหละครับ สำนักงบขีดเส้นสิ้นเดือนธันวาคมต้องได้รัฐบาลใหม่ ผวาลงทุนภาครัฐสะดุด2 ปี นี่คือสำนักงบประมาณนะครับบอกว่าสิ้นเดือนธันวาคมก็คือหมายความว่าสิ้นปีนี้ต้องได้รัฐบาลใหม่ไม่งั้นการลงทุนภาครัฐสะดุดแน่นอน แล้วอันตรายมากเพราะว่าการใช้จ่ายของรัฐบาล คือเครื่องยนต์เครื่องหนึ่ง ในเศรษฐกิจไทย เครื่องยนต์4เครื่องใหญ่ๆก็คือการส่งออกนะครับ การส่งออกการใช้จ่ายของรัฐบาลการลงทุน นี่แหละครับตัวใหญ่ๆแล้วก็การบริโภค การบริโภค มีปัญหาเพราะว่ากำลังซื้อของประชาชนลดลงเพราะค่าครองชีพมันแพงไง กำลังซื้อมีปัญหาการลงทุนมีปัญหาเพราะเอกชนเขาเห็นว่า เมื่อไม่มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มก็ไม่มีความแน่นอนเขาก็ยังไม่ลงทุน การส่งออกก็มีปัญหา เพราะนโยบายของรัฐบาลนี้ได้ทำลายความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ก็เหลือการใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ย ที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีรัฐบาลใหม่ การใช้จ่ายของรัฐบาลเรื่องงบประมาณเรื่องงบลงทุน ก็จะมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ้นเดือนธันวาต้องได้รัฐบาลใหม่ แต่ถามว่าถ้ายังดึงดันจะไปเลือกตั้งสิ้นเดือนธันวาได้รัฐบาลใหม่ไหม ไม่ได้แน่นอน เพราะอะไรเพราะชัดเจนแล้วหนึ่ง พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเนี่ยยังไม่แน่นอนเลยว่ารักษาการรองนายกจะเอาอำนาจที่ไหนไปทูลเกล้า จะเอาอำนาจที่ไหนไปรักษาการแต่ตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาเพราะฉะนั้นเอาแค่พระราชกฤษฎีกาที่จะกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะออกมาได้เลย เพราะรักษาการรองนายกน่าจะไม่มีอำนาจอันนี้อันที่หนึ่งเลยขั้นแรกขั้นที่สองต่อให้ไปเลือกตั้งต่อให้กำหนดวันเลือกตั้งได้ ถามว่าจะสามารถดำเนินการเลือกตั้งให้สำเร็จได้ไหม กกต.เขาพูดเองเลยนะครับเขาบอกว่ามีปัญหาแน่นอน มีปัญหาแน่นอนแล้วลุงกำนันก็บอกกับกกต.แล้ววันก่อน ประชาชนวันนี้อย่างน้อย15จังหวัดไม่พร้อมที่จะไปเลือกตั้งภายใต้บริบทการเมืองแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ายังฝืนไปเลือกตั้งก็สุ่มเสี่ยงที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะ ไม่ว่าเพราะประเด็นกฎหมาย เรื่องพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งรองนายกมีอำนาจทูลเกล้ามีอำนาจรักษาการไหมหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นข้อเท็จจริงไปเลือกตั้งแล้วจะลงคะแนนได้ไหม ไปเลือกตั้งแล้วจะนับคะแนนได้ไหมเพราะถ้านับคะแนนไม่ได้แม้แต่หน่วยเดียวก็ไม่สามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อทั้งประเทศได้เลยนะครับ นี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นถ้ายังหวังว่าเลือกตั้งจะได้รัฐบาลใหม่ภายในสิ้นเดือนธันวา เลิกหวัง ความหวังเดียวคือ ตั้งรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญ ตามแนวทางที่วุฒิสภาประกาศไว้แล้วว่าเขาทำได้ นี่คือความหวังของประเทศ แต่ถูกนักการเมืองกลุ่มเดียวที่ทำผิดซ้ำซาก ขวางทางออกของประเทศไทยไว้เพราะฉะนั้น สิ่งที่ประชาชนทำได้คือแสดงออกแสดงตัวแสดงตน ออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชนเพื่อที่จะบอกกับนักการเมืองว่า คุณพอได้แล้วคุณเปิดทางให้ประเทศไทยได้ไปต่อเถิดให้มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มไม่ใช่พรรคพวกของฝ่ายใด ไม่สังกัดพรรคใดแต่เป็นรัฐบาลที่มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจมาแก้ปัญหาของบ้านเมืองมาปฏิรูปประเทศแล้วไปเลือกตั้ง ภายในกำหนดเวลาที่ชัดเจน แบบนี้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ทุกคนยกเว้นนักการเมืองทุจริตที่ไม่ต้องการลุกจากเก้าอี้เพราะกลัวการกระทำผิดของตัวเองจะโผล่ ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นประชาชนต้องหนักแน่นและมั่นคง อย่าให้ใครมาบั่นทอนกำลังใจอย่าให้ใครมาเสี้ยม อันนี้สำคัญมาก นอกจากนี้เรื่องการเมืองก็ยังพันไปถึงเศรษฐกิจในกรุงเทพธุรกิจ การเมืองฉุดเชื่อมั่นลงทุนนี่ไงครับสสช.ชี้สสช.คือสภาพัฒน์หั่น GDP ระลอกใหม่สสช.หั่นประมาณการ GDP 2557 ในการแถลงวันนี้ ผลกระทบหลังจากงบประมาณลงทุนล่าช้า นี่ไงครับการเมืองมันฉุดเชื่อมั่นลงทุนความเชื่อมั่นในการลงทุนเนี่ยถูกฉุดด้วยปัญหาการเมืองที่ไม่มีความชัดเจนวันนี้สภาพัฒน์จะเปิดผลการประมาณการ GDP 2557 รอบใหม่นะครับคาดว่าจะมีการปรับลดลงมาอีก จากเดิมประมาณการว่า 3% โต 3% นะครับ คาดว่าจะปรับเหลือ 2% วันนี้สภาพัฒน์ประเมินเดี๋ยวคอยดูกัน ทั้งหมดนี้คือประเด็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เช้านี้นะครับมีหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการเมืองวันนี้เราจะโฟกัสไปที่เรื่องการเมืองและเศรษฐกิจเป็นหลักการเมืองคือกปปส.มวลมหาประชาชนกำหนดแนวทางการเคลื่อนไหวเพื่อทวงอำนาจอธิปไตยคืนอย่างไร มวลมหาประชาชนเดินหน้าต่อนะครับไม่รอวุฒิสภา 2. วุฒิสภาล่ะเขาทำอะไร หลังจากที่ประกาศชัด ว่าเห็นด้วยว่าบ้านเมืองต้องการการปฏิรูปทันที บ้านเมืองต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเข้ามาบริหารประเทศเร็วที่สุดและยืนยันว่าวุฒิสภาทำให้มีนายกคนใหม่ได้ตามรัฐธรรมนูญ ลองไปดูว่าวุฒิสภาเขาจะทำอะไร และประเด็นเศรษฐกิจวันนี้ เศรษฐกิจกำลังมีปัญหาเพราะความดึงดันดื้อด้านของนักการเมืองกลุ่มเดียวเดี๋ยวมาดูกันนะครับเช้านี้คุณอัญชะลี ไพรีรักเมื่อสักครู่เดินลงเวทีไป เข้าใจว่าไปหาหมอนะครับเพราะเช้านี้คุณอัญชลีไม่สบายแต่เดี๋ยวลองดูว่าจะสามารถกลับขึ้นมาจัดรายการได้ไหมถ้าจัดไม่ได้เดี๋ยวเราก็ลุยไปวันนี้มีประเด็นข่าวเข้มข้นนะครับหลายเรื่องเดี๋ยวพักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวกลับมา